ก
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในบรรดาโคลงโลกนิติทั้งหลายเนี่ยมีโคลงประเภทหนึ่งน่าสนใจมากแล้วเราจะแปลออกง่ายมากเลยพี่อาร์มรู้ไหมคะเป็นโคลงประเภทไหน
โคลงที่เป็นเป็นโลกนิติแต่แปลง่ายเหรอฮะ
โคอะไร
ใช่เขาเรียกว่าโคลงกระทู้
เอ้ยคุ้นๆโครง
โครง
กระทู้
กระทู้เหมือนไปตั้งกระทู้นี่แหละ
อารมณ์คล้ายๆกันมันเป็นคำเดียวกันที่ในสมัยโบราณเขาไม่ได้ใช้กระทู้หมายถึงกระทู้ในเว็บบอร์ดค่ะแต่ว่ากระทู้ในที่นี้หมายถึงว่าเขาเอา concept ขึ้นมาตั้งก่อนว่าเอ้ยฉันจะตั้ง concept นี้แล้วเดี๋ยวฉันจะแต่งตามนี้
อืม
เช่นเพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วนายหนีหาง่ายหลายหมื่นมีมากได้เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจหายากฝากผีไข้ยากแท้จักหา ถ้าเราเอามาเขียนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า
อืม
เราไม่ต้องไปอ่านเนื้อหาข้างหลังอะเราอ่านเนื้อหา คำแรกของทุกบรรทัดอะมันจะเขียนเลยว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก
รู้เรื่องแล้ว
อืม
อ๋อเหมือนกับเป็นรหัส
ใช่ค่ะ
รวบสรุปความไปแล้วอยู่ข้างหน้า
ใช่
ว้าว
ซึ่งโคลงแบบนี้แต่งยากแต่ว่าแต่งออกมาแล้วอะรู้ว่าเท่